มันบ่เป็นมันบ่เป็นไปตามเกณฑ์ดอก เพราะว่าสุขภาพเราบ่คงที่ สิมาอาชุวะอายาวาบ่บ่ใส่แห้งเด้อใส่แห้งอยู่เด้อนั่นนี่หลายอย่าง จักไปหาคลิปหาหยังจักสิมาเดี๋ยวสิได้เงินเขามาพี่น้องแต่ว่าผู้ใดตั้งใจก็คือสิได้ไวอยู่ มาแล้วพ่อใหญ่กินนมหมดแก้ว <laughs> เอาแก้วมาคืนแล้วกินนมเหรียญคืนเลยว่าซั่นเขาให้เราได้เขายึดคืนได้นะคะมันคันอยู่ผู้เดียวมันเหงาเด้อยู่ผู้เดียวเหงา เออบ่มีหมู่คุยเด้คุยกับพ่อใหญ่ก็คุยได้สองสามคำสละบ่ได้คุยหลายดอกฟื้นไข้มากก็สิได้ลุยผ้าเลยเนี่ยบ่มีคนเฮ็ดให้ดอกผ้ายายอ้วนมันผ้าเปื้อนผ้าเปื้อนต้องได้ลุกขึ้นมากินยายามมื้อคืนจักว่าเป็นอีหยังยายอ้วนสิหมดประจำบ่หายจักเทื่อเป็นไข้หวัดใหญ่บ่คิดว่าไข้หวัดใหญ่มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกว่า เป็นเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บ่หายคือกันไข้ตัวนี้เป็นทั้งเจ็บบิดเจ็บท้องทั้งเป็นไข้ทับฤดูทั้งเป็นปวดหัวคือโอ้หัวสิแตกพี่น้องเอ้ยเหลือหน่อยๆเหลือหน่อยๆจะค่อยเฮ็ดเอาไหมปีหน้าฟ้าใหม่จะค่อยว่ากันใหม่ปีนี้คือสิทำงานทั้งวันก็มาดูแลคนป่วยด้วยบ่เบิ่งก็บ่มีคนลงแต่ว่าบางคนบางคนก็บางคนที่เขาตั้งใจเฮ็ดเขาก็อยากให้ไปฮอดไวๆควรอาชุวะอายาวาบ่บ่ใส่แห้งเด้อใส่แห้งอยู่เด้อนั่นนี่หลายอย่างจักไปหาคลิปหาหยังจักสิมา งานทุกวันไม่มีหยุดแต่ว่าไข้แตกสิได้หยุดแสดงว่าหายแต่กินข้าวบ่แซ่บมันสิ <laughs> ยังยังบ่ทันหาย อันนี้กินข้าวแซ่บแล้วหายนะคะปลอดโปร่งมันก็บ่มีโรคหลายคือในเมืองดอกในเมืองมันสารพัดอีหยังต่ออีหยังเออโรงงานนั่นโรงงานนี่ปล่อยได้เพื่อนครบไปได้ครบห้าพันคนหรือยังเอาให้พวกครบห้าพันคนกับคนนั้นสงสัยจะเป็นอาการไข้หวัดใหญ่ว่าซั่น เออ บ่ได้ไปฉีดกันไว้ เขาให้มาให้กำลังใจ กำลังใจมาเยอะเราก็ หายป่วยหายไข้ เออ เออ เป็นไข้เป็นค่อยๆตามเพื่อนค่อยๆตามเพื่อนผู้ใดไปหอดก็ดีใจนำเด้อจ้าเด้อ ยายอ้วนคือสิบ่หอดง่ายดอกยายอ้วนเมื่อยยายอ้วน หมดแรงยายอ้วนหมดแรง ยายอ้วนไม่มีแรงนะคะ ยายอ้วนไม่สบายมาเป็น บ่มีแห้งลุกขึ้นมาเฮ็ดอีหยังเนี่ยกินยาลงไปแล้วก็นอนอย่างเดียวกินยาลงไปแล้วก็นอนอย่างเดียว มันก็เลยบ่บ่มีงานส่งเขาก็เลยลด ลดหลายอยู่ ลางเทื่อหลายกว่าเฮ็ดงานพุ่นเด้อพี่น้องเด้ออืมอย่าว่าเด้อ มันบ่แม่นเงินในอากาศมันยาก <laughs> อันใดเขาให้ไปกันก็ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้โลกมันหลาย ไปข้างนั้นสารพัดสารพัดโรงงาน โรงงานมันเยอะไม่รู้โรงงานอะไรต่อโรงงานอะไร เออแล้ว แห้งสิซักกะ บ่ซักกับ จังใดล่ะเครื่องซักผ้าซักบ่ได้ดอกค่ะ ที่มาเขามาทักทายมาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะไงละเปื่อน ละเฮ็ดงานละเปื่อน กินข้าว กินข้าวเพื่อมีแห้งซะก่อน กินข้าวเอาแรงก่อน ภารกิจให้มันลุล่วง อันไหนมาค้างคาก็ทำให้มันเสร็จนะคะ คนนั้นสงสัยจะเป็นอาการไข้หวัดใหญ่ว่าซั่น เออ บ่ได้ไปฉีดกันไว้ เขาให้ กินข้าวอร่อย ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรละ อันตรายอันตรายอืม สู้ๆกันไปพี่น้องสู้ๆกันไปโอเคเด้อจ้าเด้อพี่น้องสุขุทุกคน โอเคนะคะขอบคุณหลายวันแล้ว มีแต่หมู่ผัวเขามาให้กำลังใจแซวสานาโม <laughs> ขอบคุณหมู่ขอบคุณพวกสุขุสุขคนเด้อขอบคุณผู้ น้ำหมกอย่างหยังยังสงสัยสิเป็น ไข้หวัดใหญ่กับบ่จัก เพราะว่าเป็นหลายมื้อโพด งานทุกวันไม่มีหยุด แต่ว่าไข้แตกสิได้หยุด อันนี้และปวดหัว ปวดหัวปวดตัว แบบ เฮ็ดแบบ อดตาหลับขับตานอนนอนดึกๆแบบเมื่อก่อนนี่ก็คงสิบ่ไหวแล้วแต่สิ ผู้ใหญ่เป็นคนขยันมาก ของเฮาเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็อย่ามัน ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละค่ะ เอออย่าซีเรียสมันมากซีเรียสแล้วมันจะไม่เคยมากพักนี่เพราะว่าบ่สบาย ส่งน้อยส่งน้อยจ้าน้องสาวส่งน้อย ไม่มีงานส่ง หนาวก็หายไวแต่มี พี่มีน้อง มาให้กำลังใจ มันก็หาย แสดงว่าหาย แต่กินข้าวบ่แซ่บมันสิ <laughs> ยัง ยังบ่ทันหายอันนี้กินข้าวแซ่บแล้ว หายนะคะ ฟื้นไข้มากก็สิได้ลุยผ้าเลยเนี่ยบ่มีคนเฮ็ดให้ดอก ผ้ายายอ้วนมันผ้าเปื้อนผ้าเปื้อน กินข้าวได้บ่ตายดอกพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บบ่ตายดอก กินยาแล้วก็หิวข้าว สู้ๆกันไปน้องสู้ๆกันไป สู้ไปทีละหน่อย มันก็ ค่อยๆไปค่อยมาแหละพี่น้อง ค่อยไปค่อยมาสิไปไวบ้า โอ้ยพี่สาวนี่มือละหน่อย ลดซุมือจะน้องลดซุมือ สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มเด้อ ลดกระซางมันลดกับปล่อยให้มันลดไปลดของเฮาเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็อย่ามัน ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละค่ะ เอออย่าซีเรียสมันมากซีเรียสแล้วมันจะไม่คะทุกคนสวัสดียายสา สวัสดีมากินข้าวเด้อยายสาเด้อ หิวข้าวสวัสดีค่ะมากินข้าวน้อง หิวข้าวเอ้ย กินยาแล้วหิวข้าว กินข้าวแล้วก็สิได้กินยากันบ่กี่คำ เขาเฮ็ดแต่งาน เฮาก็อยู่ทั้งบ้านอยู่ผู้เดียว พอกินข้าวกินยาแล้วก็นอนนอนพักผ่อน นอน วางแต่ของ วางแต่งาน บ่ค่อยมีหม้องว่างดอกพี่น้อง แคบ สองหลังก็ยังแคบอยู่ หลายวันแล้ว มีแต่หมู่พวกเขามาให้กำลังใจแซวสานาโม <laughs> ขอบคุณหมู่ขอบคุณพวกสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณผู้ บ่สบายก็ไคแหน่ดอกมีผู้เบิ่ง <laughs> จุกหน้าอกเจ็บท้อง กินหลาย คันบ่กินก็บ่ได้ คันบ่กินก็เป็นอีก ปวดหัวขึ้นมาอีก โอ๊ย จักแนวใด ผู้ใหญ่เป็นคนขยันมาก กฎเกณฑ์แฮ่งหลายกว่าเก่าว่าซั้น คนผ่านแล้วกฎเกณฑ์จะเยอะ มันบ่เป็น มันบ่เป็นไปตามเกณฑ์ดอก เพราะว่าสุขภาพเราบ่คงที่ สิมาไข้ตัวนี้เป็นทั้งเจ็บบิด เจ็บท้อง ทั้งเป็นไข้ทับฤดู ทั้งเป็นปวดหัว คือ โอ้ หัวสิแตกพี่น้องเอ้ย